ทั้งสององค์การเนี้ยจะต้องร่วมวมือร่วมใจในการ <S <S. <S ต้องขอให้ทางหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำพิธีกจถ้าไม่ได้น้ำก,ก้อนนี้มาจริงๆถ้าจะเปิดบานเมื่อกี้ทอส่งสัญญาณมาแล้วเฮ้ยเราเปิดได้ไหมขอกี่วันผลจะได้ทาง A แสนสองหมื่นไร่เนี่ยลดน้ำไปก่อนได้ต้อไปรู้ทางเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง เจ๊งโอ้ซึ่งมีหลายอย่างลึกๆนนะครับขอบคุณครับท้ายสุดก็มีปัญหาแต่ผมก็เห็ว่าอาชีพมันผมก็โดนอยู่ดีแต่ที่ช่วยได้ก็คืออย่างน้อยเวลาที่ผ่านมาถ้าเอาแค่ช่วยกคให้เพื่อนเพื่อนที่เปนตัดเราะว่าเอาตัวที่บอกว่าก่อนรอบแรกเนี่ยคือ478เนี่ยมันเป็นเดือนแล้วนะที่น้ำหลอกมาแล้วก็เขาทำมากันไปแล้วนะครับยืนต้นตายกันไปแล้ว เราครอเส้นนั้นครบก็เดินตลอดรับเมื่อมีน้ํามานะครับก็ต้องมีการพูดคุยล็อบบี้กันนะครับว่าใครจะก่อนใครจะหลัง5้าวันนั้นอีกวันที่ห้านะครับอาจจะใช้เวทีอีกเวทีหนึ่งอาจจะเป็นของเทศบาลตรงประกำเอาเฉพาะจุดที่สําคัญสําคัญนะครับแล้วก็พูดนำมานั่งคุยกันว่าบริหารไป5้าวันแล้วมันมีผลกระทบอะไรที่ ขอ้อพูนตอนนี้มันยึดมัตนตายครับแล้วก็น้ำบาด,ดาลเนี่ยในใน,ในช่วงของูนเนี่น้ำบาด,ดาลเนี่ยเริ่มหุดไม่ใช่หยุดไมเริ่มไม่ออกแล้วเริ่มออกก็ออกน้อยเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาตอนนี้เข้าเข้าเห็นแลวเนี่ยเริ่มมันยึดเริ่มตายแล้วนะครับมันก็เลยเขาก็เลยจะบอกว่าขอให้ปล่อยมาทางนี้ก่อนในที่สุดนะครับก็ต้องตั้งวงคุยกันนะครับว่าใครจะก่อนใครจะหลัง แต่ว่านเราตั้งคุ้ยที่บอกเขาว่าเขาตอคยีให้เขา้าไปได้เขาก้อมัอันนี้จะเป็นต้ององกนจะตบอกคุณเท่าไหร่ในโมเดลนี้เคยถามแล้วว่าน้ำมันมันเป็นล้ำร้อุ่แยกกุ่มุนี่ท้ากันต่อทอตายมาบอดแต่ถ้า5วัน5วันก็องขอแค่ตัวแทน ได้คุอแต่บาทห้ี่งแลอคอยเข้านาวก็วยเฉยเเก็ี่รอคอยมีอะไรเกบี่รอคอยะที่ได้รับความเสียหายค่ะจำนวนหลายไร่ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ผลค่ะแล้วก็พี่ต้นค่ะที่ประสานกันแล้วก็ขอขอบคุณรองเจี๊ยบค่ะ ว่าู่กับพวกเรามาตั้งแต่วันแรกคือฉันที่ฉันคือผู้ใหญ่สายฝนเพชรรัตน์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตะบดอบคำเราก็จะอยู่กตกลงกันว่าเราจะหยุดสูบน้ำกันสามวันสามวันสามคืนเพื่อให้น้ำไป,ไปไปส่งถึงท้ายแล้วเราถึงเริ่มสูบกันใหม่ค่ะเราจะต้องตกลงกันว่าให้ประชาชนเรื่องเครื่องสูบน้ำตามขอชุประทานที่วันนี้ผู้ใหญ่ไปนับมา มีประมาณ41เครื่องเราจะให้ขอหยุดสูบก่อนค่ะเพื่อจะได้ส่งน้ำไปถึงท้ายของ C7-9 จ้าตำบลบางสะลงด้วยค่ะแล้วเราถึงมาสูบใหม่ถึงวันที่4เพราะว่าน้ำทางคนดทานนั้นจะจสัรนมาในวันพรุ่งนี้น้ำจะเพิ่มมาให้เราค่ะนายชนชัยทัทย้งสุบผู้ในการโครงการสูงน้ำท่าบัวในวันนี้ผมได้ได้มาร่วมกับชาวบ,บ้านแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเบื้องต้น,ตนก็รู้สึกว่า สำเร็จไปในระดับหนึ่งเนื่องจากว่าน้าของเรามันมีจำนวนจํากัดนะครับเราก็ได้มาคุยตกลงเรียบร้อยแล้วผมก็คิดว่านักเรีนคอแห่งนี้น่าจะน่าจะแก้ไขปัญหาในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นยิ่งไปครับ